โต๊ะรากไม้ หน้ากว้าง ความยาวสองร้อย นะครับสองร้อยบวกเลยนะสองร้อยเซนติเมตรบวกนะครับผมเพิ่งมาถึง นะครับ เดินทางมาไกลเลยตัวนี้นะครับผม รากไม้โต๊ะรากไม้ประดู่ นะครับทุกอย่างเป็นชิ้นส่วนเดียวกันหมดเลยส่วนขา ส่วนขาก็เป็นขาไม้ประดู่อ่าเป็นขาประดู่ที่ว่าเป็นรากนะครับเป็นรากของตรงนี้เลย อ่าดูลักษณะนะครับ รอชมนะครับผมทำออกมาจะสวยงามจะแดงปัดขนาดไหน นะครับบอกเลยว่าโจ๊ะแน่นอน นะครับโต๊ะรากไม้ประดู่ อ่า รอชมเลยนะครับรอชมเลยครับของสวยงามครับ เนี่ยน่าสะสมอีกหนึ่งตัวอ่าฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ สวยมากสวยมากโอเคครับสวัสดีครับ